3 วิธีแสนง่าย ช่วยผ่อนคลายและเพิ่มฮอร์โมนสร้างสุข มีวิธีผ่อนคลายมากมายในหนังสือทุกขณะคือการพักผ่อน และหนังสืออีกหลายเล่ม ลองมาใช้เวลากับตัวเองแล้วผ่อนคลายกันดู กับ 3 วิธีแสนง่าย ช่วยผ่อนคลายและเพิ่มฮอร์โมนสร้างสุข วิธีแรก ชื่นชมด้วยตาโดยไม่ถ่ายรูป เราใช้โซเชียลมีเดียตลอดทั้งวันแล้ว จ้องคอมจ้องโทรศัพท์ วิธีง่ายๆ วิธีหนึ่งที่ช่วยผ่อนคลายได้ในระหว่างวันคือ ลองมองอะไรแบบผ่อนคลาย หามุมหรือภาพที่ชอบ โดยเฉพาะมุมธรรมชาติเขียวๆ พอเห็นแล้วอยากถ่ายรูป แต่ลองเลือกไม่ถ่ายภาพดู ลองเพ่งมองไปแบบสบายๆ ให้ใจว่างๆ ใจเราจะผ่อนคลายขึ้น วิธี 2 ดื่มน้ำโดยใช้2มือจับแก้ว ปกติชีวิตเราจะเร่งรีบตลอดเวลา เราพยายามรวบรัดวิธีการใช้ชีวิตให้เร็วสั้นง่าย แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนอิริยาบถง่ายๆ เช่นการดื่มน้ำ เวลาดื่มน้ำ ลองใช้ทีละมือจับแก้ว แล้วค่อยๆประคองจับแก้วขึ้นมาด้วย2มือ ร่างกายจะเริ่มปรับมาให้ความสำคัญอยู่กับแก้วและการดื่ม มันจะรู้สึกผ่อนคลาย และเติมเซโรโทนินให้กับเราโดยไม่รู้ตัว วิธี 3 หาพื้นที่อุ่นใจให้ตัวเอง มีงานวิจัยที่พูดถึงการระลึกถึงสิ่งของที่เรารัก หรือคนที่เราชอบหรือรัก มันช่วยสร้างความสบายใจให้กับเราได้เวลาหมองหม่น ลองหาพื้นที่อุ่นใจให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นภาพท่องเที่ยวกับเพื่อน ทริปที่เราประทับใจ ภาพถ่ายครอบครัว ตุ๊กตาตัวโปรดของเรา ลองวางไว้ใกล้มือ แล้วหยิบดูในระหว่างวัน เราจะรู้สึกอบอุ่นและยิ้มได้ ทั้ง 3 วิธีเป็นตัวอย่างง่ายๆที่ทำได้ทั้งวัน ช่วยสร้างฮอร์โมนเซโรโทนินที่เป็นพื้นฐานของความสบายใจให้กับเราได้ เหนื่อยนักก็พักก่อน และลงมือทำ3วิธีแสนง่าย เพื่อผ่อนคลายและปฏิบัติตัวเองดู